พรุ่งนี้แรง เริ่มประทะอีสานเข้ามาก่อน อีกไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถล่มแน่ เจ็ดสิบ จังหวัดโดนเต็มๆพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิดาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือน พื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก จากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง พื้นที่ไหนที่จะได้รับผลกระทบกันบ้าง เราจะมารับชม รับฟัง ในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ล่าสุดกรมอุตุได้ออกมาประกาศแจ้งเตือน เผยรายชื่อจังหวัดที่จะมีผลกระทบฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเน้นย้ำเฝ้าระวัง สิบสี่ กรกฎาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง บริเวณพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรีและตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ระนอง พังงา และภูเก็ต ส่วน สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือ บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณพื้นที่ จังหวัดอุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง สิบห้าถึงสิบหก กรกฎาคม บริเวณพื้นที่สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา นครปฐม ราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่ จังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วน สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่ จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม บริเวณพื้นที่จังหวัดอุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี ภาคกลาง สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม บริเวณพื้นที่ จังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่ จังหวัดฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรกฎาคม บริเวณพื้นที่ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และภูเก็ต สาเหตุอันเนื่องมาจากในช่วงที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคม กรมอุตุได้ออกประกาศฉบับที่สอง แจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงทะเลอันดามันและอ่าวไทย เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรง จะพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น เป็นกำลังค่อนข้างแรงลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และหนักมากบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม เพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วย ส่วนคลื่นลมทะเลอันดามัน และอ่าวไทย ทางตอนบนนะครับจะมีกำลังค่อนข้างแรง คลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอันดามันทางตอนล่างและอ่าวไทย ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน เรือเล็กทะเลอันดามันทางตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วง สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคมนี้ ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ต่อไปมันจะพาไปดูในด้านของพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักเริ่มเข้ามาก่อนในคืนนี้ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล และสงขลา ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน จะเริ่มจาก ยี่สิบนาฬิกา สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้ำสม หกจุดเจ็ด สร้างคอม เก้าจุดสี่ พรเจริญ สิบหกจุดห้า นาว่า สิบสองจุดสาม ท่าแขก สิบจุดสาม ร้อยเอ็ด แปดจุดสาม ศรีขอรภูมิ แปดจุดห้า ห้วยทับทัน เก้าจุดหก สนม สิบจุดสี่ บึงบูร หกจุดแปด จันทบุรี เก้าจุดสี่ ตราด สิบจุดเจ็ด เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ สร้างคอม เจ็ดจุดสี่ อุดรธานี สี่จุดแปด พรเจริญ แปดจุดหก นาว่า เจ็ด สกลนคร แปดจุดสอง กุชินาราย แปด อำนาจเจริญ หกจุดสอง อุบลราชธานี สี่จุดแปด เดชอุดม สิบจุดสาม ปากเซ แปดจุดสี่ หลังจากนั้นกลุ่มฝนฟ้าคะนองก็จะค่อยๆลดลง ก็จะค่อยๆลดลงนะครับ และเพิ่มในวันถัดไป ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากเชียงใหม่ เชียงราย แพร่ น่าน พะเยา พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ